เอ้ย เฮ้ย ว่าไงเพื่อน นะ มึงโดนแน่ไอ้เหี้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเทพพิซซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ก็วันนี้เหนื่อยนะครับ ก็ จะมาสรุปคดีแตงโมนิดานะครับ ก่อนที่จะ เตะกระติกนะครับ เออ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คดีของแตงโมนิดานะครับ ตอนนี้นะครับ ล่าสุดณวันที่เจ็ดมีนาคมนะครับ ซึ่งก็ เออ ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ เออ เหนื่อย <laughs> นะ ซึ่งคดีตอนนี้ก็คืบหน้า เอาง่ายๆผมก็คิดว่าประมาณครึ่งต่อครึ่ง ห้าสิบห้าสิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้เหตุที่ดราม่านะครับ ดัง ดัง ดังพอๆกันก็คือ มีทั้งหมด สี่ อย่าง อย่างที่หนึ่งนะครับ ก็คือ คุณแม่ของแตงโมเรียกค่าเสียหาย สามสิบ ล้าน ผมจะวิเคราะห์ให้ดูนะครับ อ่า สมมติ อันนี้ปอ เรือโบท นี่แซน อันนี้แซน อ่า เอ้ย แซน สาม อ่า นี่ ปอ โรเบิร์ต แซน กติก ตัดทิ้งไปนะครับ เพราะไม่มีการจ่ายนะครับ แล้วมันมีเกณฑ์ว่าประเด็นที่สองคือ คุณปอโดนข้อหาไอ้เนี่ยนะครับ ไม่มีใบอนุญาตการขับเรือ ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผล หนึ่งที่ทำให้เราง่ายก็คือว่า อาจจะ โดนจ่าย สามสิบ ล้านก็เป็นได้นะครับ ซึ่ง เปรียบเทียบอีกสองคน ซึ่งมีโอกาสประมาณ สามสิบ สามสิบ ทีนี้โดนเต็ม สี่สิบ นะครับ นะ อย่างที่สามนะครับก็คือ จะชาปนกิจศพนะครับ แตงโมนิดานะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ซึ่งประชุมเพลิงไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะครับ ก็รอฟังเอานะ ใครที่อยากมาก็ต้องตรวจ เอ ที เค หน้างานนะครับ เออ ก็บอกไว้ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ กองพยานพิสูจน์หลักฐานนะครับ หรือพอถอนะครับ ได้มีการตรวจเรือสปีดโบ๊ทนะครับ ซึ่งที่คุณปอโดนข้อหาคือไม่มีใบอนุญาตการขับเรือนะครับ หลักฐานนะเอาง่ายๆถ้าดูตามข่าวอะครับ สิ่งที่เป็นไปได้นะครับ ก็คือมีไวน์นะครับ ถุงพลาสเอ ถุงพลาสติก ขวดพลาสติกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็น้ำคราบไวน์ต่างๆ ไม่มีคราบเลือด ซึ่งใบหางเสือ อ่ะ สมมุติเนี่ยเป็นเรือ นี่คือใบหางเสือ แล้วมันอยู่ข้างล่าง นะครับ เนี่ย นิ้ว นิ้วกลางอยู่ข้างล่าง บางคนออกว่าใบเนี้ยมันทื่อ แล้วแตงโมที่เจอร่างอ่ะก็คือ มีบาดแผลข้างซ้ายซึ่งขาข้างซ้ายนะซึ่งผมก็คิดว่า บางคนน่ะ อาจจะให้การมาแล้วนะครับตอนเนี้ยพยานเหลือไม่กี่ปากแล้วนะครับซึ่งก็ต้องรอต่อไป นะครับแต่ที่แน่เรามาทนายบางคนเขาก็คิดว่าเฮ้ย อันนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนมันเป็นคดีฆาตกรรมอะไรอย่างนี้นะซึ่งผมว่าเอ้ยมันก็เป็นฆาตกรรมมันแหละไอ้ว่าเนี่ย ผมไม่รู้หรอก บางคนก็สันนิษฐานผิดสันนิษฐานถูกเลยก็เลิกช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง ถ้าเป็นผมนะ เป็นอุบัติเหตุครับเพราะอะไรหนึ่ง ในขณะที่เขาเนี่ยสมมติเป็นเรือ นี่คน จับขาสองขานะครับเนี่ยเหมือนผมเนี่ยเนี่ยสมมตินี้นะ แล้วตรงนี้ก็จับ แล้วข้างล่างอ่ะตรงพื้นเนี่ยเป็นเรือสมมตินะ นะครับ แล้วบางทีอ่ะจับอยู่ใช่ไหม มันมีโอกาสสามอย่างคือหนึ่งพลาด สองคือ ไม่คนใดคนหนึ่งอ่ะ ที่ประมาทนะครับหรืออย่างนึงก็คือ ไอ้คนที่นั่งยักนั่งย่องเบาอ่ะ นะครับ หล่นไปแล้วโดยที่อีกคนเนี้ยอย่างผมเนี่ยสมมตินะไม่รู้ตัว คุยกับเพื่อนหรือไม่ก็เล่นโทรศัพท์ ซึ่งมันเป็นซึ่งมันเป็นได้นะครับ นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคดีแตงโมนะครับก็จุดจบจะเหมือนกับลุงพล ป้าแตนหรือเปล่าวู้ฮู้นะฮะ นะฮะโดนเข้าคุกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งผมก็คิดว่าคงไม่เป็นอย่างนั้นนะครับไม่ใช่เพื่อนในกลุ่มฆาตกรรมไม่ใช่ผมก็คิดว่าไม่ใช่นะครับต้องรอต่อไปนะครับ นะล่าสุดก็ติดอันดับหนึ่ง Twitter นะครับก็ฝากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาครับวันนี้เราจะมาโชว์มายากลกันหน่อยครับนี่นะครับ ไข่นี่ไข่นะฮะอ่าดิว นี่กระติกนะครับกระติกแหม อืม เดี๋ยวก็รู้ เออ ลูกเตะราชันยา เอื้อเอื้อโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรอยู่เนี่ย เตะไม่เข้า นี่ <laughs> กดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ด้วย